สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุณคือเอาครับ คลิปนี้พ่อน้องคุณสีปิ้งปลาดุกครับพี่น้อง ปิ้งปลาดุกกินแซ่บๆครับ เอาไปกินแก้ม ตำถั่วครับบ่ได้กินโดนครับพี่น้อง พ่อน้องคุณก็จะเอาหมักก้อนครับ หมักใส่นมใส่ผงชูรสนะครับเนาะ เป็นตะมันหอมๆนะครับนัวๆครับ ลองเบิ้งครับ ครั้งแรกพ่อน้องคุณคือกันครับ หมักใส่นมเคยแต่หมูแต่ไก่ครับ บ่เคยหมักใส่ปลาจากเทื่อเนาะ คลิปนี้พ่อน้องคุณก็มาลองเบิ่งครับ ถ้ามันแซ่บขึ้นมาจะติดใจครับพี่น้อง ทุกครั้งปิ้งปลากับใส่เกลือแม่นปิ้งเลยเนาะครับเนาะ พ่อน้องคุณก็มาลองเบิ่งครับ หมักใส่นมเสร็จก็เอามาห้วยเกลือครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิทาเกลือโอบคือเก่าครับ มันหอมติดเค็มเนาะครับเนาะข้าวเหนียวมันฮ้อนแซ่บครับ ลืมไปครับปิ้งปลาต้องเสียบไม้จากหน่อยครับ เพราะว่าปลาเราเวลากลับมันจะบ่ได้บ่หักเนาะครับเนาะ จะได้กลับง่ายปิ้งง่ายครับพี่น้อง โรยเกลือเสร็จก็มาปิ้งเลยครับทานก็ได้ก้าแดงพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ ปิ้งปลาพันคนก็ไม่ได้ทายมันนะครับเนาะบ่มีอย่างมากมายครับ เอาไปกินแก้มตำทั่วครับตำทั่วพันคนก็ซื้อเอาครับคลิปนี้ครับบ่ได้ตำนะครับเนาะ บ่ได้กินฝีมือร้านประจำแม่เพื่อนโดนแล้วครับ คลิปนี้พ่อคุณ ก็จะซื้อแม่เพื่อนไปกินครับปิ้งปลาดุกพ่อคุณก็เป็นอันสุกครับ นี่ครับ เป็นไปกินบ่ครับพี่น้อง ไปครับไปกินไปแซ่บกับพ่อคุณครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่โขซงครับมื้อนี้พ่อคุณได้ตำถั่วครับตำถั่วปิ้งปลาดุกนะครับเนาะมากินข้าวซุ่มพ่อพี่น้องครับมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุณครับก่อนกินพ่อคุณก็ ขอบคุณเขาครับขอบคุณพ่อพี่น้องสู่โขซงครับที่เข้ามารับชมพ่อทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุณคือเก่านะครับและก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุณครับมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง มามามาครับมาแซ่บกับพ่อนุคุณครับ อืมข้าวติดมือครับ ใส่ผมเนี่ยอย่างน้อยครับให้มัน บ่ติดมือนะครับเนาะ เอามันหัวใส่ครับ ปลามีมันมันนะ มามาแซ่บๆกับพ่อนุคุณครับพี่น้อง ตำทั่วมื้อนี้พ่อนุคุณบ่ได้ตำเองนะครับเนาะมื้อนี้พ่อนุคุณซื้อครับร้านประจำ บ่ได้กินบ่ได้ฝีมือแม่เพิ่นโดนแล้วครับ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปตำกินเองมาตลอดครับเนี่ย <laughs> ฝีมือยังแซ่บคือเก่าอยู่พี่น้อง ผักก็ได้กระล่ำกับ ผักกันจองครับ แม่ผักกันจองผักเหี่ยบุ <laughs> ผักเหี่ยเนาะกันจองกันจองซีเมนต์เตี้ยไม่เอา <laughs> ซื้อผักประจำไว้พี่น้องเอ้ย ขยอนเลี้ยงลูกไง <laughs> อืม ซิมแต่ปากมั้ง นัวกลมกล่อมพี่น้องเอ้ย ลองเมืองสูตรคนคุณเขาดอก ปกติปิ้งยำแต่ก็มีแต่โรยเกลือแล้วก็แล้วนะพี่น้อง หมักย่างคือเนื้อมันก็น่าคือหมูมันก็น่าให้มันแซ่บพี่น้อง ลองไปซะละครับ เกลือกบคือเอา <laughs> แต่มีความนัวขึ้นมาพี่น้อง โอ้ มันเป็นแฮมๆดีขนาดพี่น้อง บ่ได้กินโดนนะพี่น้อง ตำทั่วพ่อน้องคุณก็ได้ มีน้ำ สีสัน <coughs> ตำทั่วแม่ แซ่บเขาทายนะพี่น้องปิ้งปลาดุก อืม เข้าท่า ปลาดุกพ่อน้องคุณปิ้งสามตัวครับพี่น้อง อีกตัวนึงเอาไว้ให้น้องคุณครับ แม่น้องคุณเห็นพ่อ แม่เพิ่นเห็นพ่อน้องคุณหมัก แล้ว สิเป็นตาแซ่บเด้ขอไว้ให้ลูกครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็บ่เคยลองเนาะเพิ่นก็อยากเอาไว้ให้ลูกเอาไว้ลอง อื้อหือ บัก ช่วงนี้บักกอกก็เริ่มเป็นหน่วยครับแต่พอได้สุกดีครับแม่เพิ่นเอามาตำ หา หาบักกอกสุกยังบ่ทันได้แล้วช่วงนี้ครับ ตำบักกอกดิบใส่ไปก่อน <laughs> แม่เพิ่นว่า อื้อหือ แซ่บน้ำยาข้าวพร้อมว่าครับ <laughs> ลมห้อยๆแล้วมา ฮ้อนนะ เต้นใส่ตา อืม อืมคุยกับพริกใส่บน อืมหอมเนาะ มันมีลมหรือเปล่าเนี่ย อืมเผ็ดพริก แม่เพิ่น แม่เมื่อย <laughs> ยำเธอกัน ยำเธอบอกกอกพี่น้อง คนคนว่าไม่เอียง คุณย่างใจเย็นดีขนาดนี้ แฮมดี ย่างแล้วเอา ไฟเอายกปลาไว้สูงๆครับเนาะอย่าไว้ต่ำ ทานมันค่อยฮ้อน ย่างใจเย็นๆเนี่ย ใช้เวลาโดนเติบอยู่ ย่างปล่อยที่ไม่ไปหาเฮ็ดเวียกก็ได้พี่น้อง อืม เข้ากันดีครับพี่น้อง เหลือเข้าสองคำ เอา อืม อืม เข้าเตยๆพี่น้อง อืม โอ้ เผ็ดนะพี่น้อง ตอนกินก็บ่ปานใดเนี่ยเนาะครับเนาะพอกินเสร็จกินน้ำลงไปท่านเผ็ดเป็นตาไน <laughs> โอเคครับ พอคุณ ได้ ตำถั่วตำถั่วปิ้งปลาดุกเนาะเอามากินข้าวซุมพี่ซุมน้องครับ สำหรับคลิปนี้พ่อน้องคุณก็ สิขอตัวขอลาไปสู่งานก่อนครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ พ่อน้องคุณขอตัวขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ